เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห สุดยอด เฮ้ยป้าจำได้คนนี้โผล่ในรูกล้องอ่ะป้า
มาแล้วเดอะแก๊ง อะไรก็แนะนำเพื่อนสิแนะนำเพื่อนสิใครบ้างใครเป็นใครบ้าง
แล้วเธอมีชื่อป่ะ
ไม่มีหนูไม่มีร้อย
แล้ว
ร้อยกอง
กอง
อยู่สีเดียวกันปะ
อ้าวห้องหนึ่งก็สีเดียวกันป่ะ
ทั้งสามคนสีเดียวกัน
แต่ซาร่าลงวอลเล่ไป
ก็นี่ไงวิ่งขัดไปเลยเนี่ย สวัสดีค่ะทุกคน
สวัสดีครับทุกคน
ตอนนี้เราอยู่ในงานพิธีเปิดกีฬาสีของเรียนสาธิตราม
ใช่เราอะไม่ได้เตรียมตัวเราก็เลย
ไม่ได้เอากล้องมา
<laughs> เข้ามาแบบ ไม่ได้เอาอุปกรณ์ถ่ายมาเท่าไหร่ก็เลยมากันแบบนี้ครับ แล้วก็ขอคุณครูเขาเข้ามาถ่ายข้างในพอเข้ามาเพราะว่าอะไรเห็นได้ยินเสียงเราได้ยินเสียงแบบข้างในมีการเชียร์มีการกรี๊ดกันก็เลยเข้ามาดู
ใช้มือถือ อ้าวสวัสดีลูกแกงตุ้ง
สวัสดีครับน้องกุ้ง อาจารย์ทวีศักดิ์ให้เข้ามา
อ๋อ
ไม่ได้แอบเข้ามานี่เข้ามาจริงๆเข้ามาไม่ได้ผ่านรูแล้วนี้อันนี้ผ่านจอใหญ่แล้วกวางตุ้งไปไหนไปเรียนยัง
ใช่กำลังจะขึ้นไปเรียนค่ะ
นี่ครับน้องกวางตุ้งจำได้ไหม
ถ่ายคลิปด้วยกัน
ใช่แล้วนี่เขาไปไหนกันนะกวางตุ้ง
ไป
อ๋อนี่เขากลับห้องแล้วเหรอ
ไม่น่าจะ
อ๋อแล้วเราก็ไปเรียนกันแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ได้ครับเจอกันครับกวางตุ้ง
พบกับการแสดง cover dance ได้เลยนะครับ
นั่งตรงไหนนะ โอ้ครูให้นั่งหน้าเลย
ไม่รู้ก่อนจะได้เอากล้องมา
โอ้เนี่ยครับบรรยากาศของการเปิดกีฬาสีของโรงเรียนร้อยแก้วนะครับสาธิตรามปีนี้ดูดิคือเด็กๆให้ความสนใจเยอะมากอ่ะเมื่อกี้น้องคนนู้นช่วยติดตั้งกล้องด้วย กลุ่มเนี้ยน่าช่วยติดตั้งกล้องด้วย
โหเสียดายกล้องเลยอะ
คือ เสียดายไม่ได้เอากล้องมาเราไม่รู้ว่าวันนี้มีอย่างนี้ โอ้ไม่งั้นคงจะได้ภาพสวยๆไปให้ทุกคนดูนะครับนี่คือความตั้งใจครับร้อยแก้วอาจจะยังไม่ได้ทำปีนี้ครับ
นั่งหน้าอยู่
นั่งไหนเขาชอบดู งงนะสิป้าเข้ามายังไงนี่อาจารย์เขาให้เข้ามานะครับ โอ้วันนี้เราเพิ่งจะรู้ตัวนะครับเลยไม่ได้เอากล้องใหญ่มาเลยเอากล้องมือถือมาถ่ายให้ ถ้ารู้ก่อนนะ อันนี้เป็นชุดที่2แล้วครับ โอ้มีกรี๊ดด้วยมีกรี๊ดด้วย
กำลังใจกำลังใจ เป็นเวทีที่แบบว่าน่ารักว่า
น่ารักมากน่ารักมาก
เวทีแบบว่าเป็น เราใช้สนามเป็นเวทีเลย
เต้น5คนดูเป็นพัน นี่ตากล้องอีกเพียบเลย อ๋อ นี่เขาเป็นทีมเชียร์ลีดเดอร์ ติ๊กต้องเชียร์สีนี้ก่อนเพราะว่าอยู่ใกล้ สีม่วงไหน
ลูกเราอยู่สีม่วง
<laughs> ไม่ได้ ไกลไป เอาสีนี้ก่อน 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 เพื่อนเขาอยู่ทีมนี้ด้วย เขาบอกว่าให้ถ่ายน้อยหนามาให้ด้วย โอ้ย
สีแดงพร้อมแล้วนะครับยกมือบอกเลยนะครับพร้อมครบทุกสีแล้วเราจะได้เปิดเพลงนะครับ
อ่า เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห สุดยอด ขนลุกเลยอ่ะ โอ้ อยากเรียนโรงเรียนนี้เลยมาเรียนกับลูกได้ไหมเนี่ย โอ้ตรงนู้นก็น่ากลัวเหมือนกันนี่ บรรยากาศเพื่อนเชียร์เพื่อนนี่ สุดยอด นี่เป็นแค่เริ่มนะ ถ้าวันจริงนะจะขนาดไหนวันจริงขนลุกน่าดูเลยอ่ะ อยากมาดูวันจริงแล้ว คุณครูต้องให้ผมเข้ามาใหม่นะ <laughs> วันจริงอ่ะ
ไม่รู้จะพูดอะไรดีมาก
ดีมากเลยเด้อโอ้
สีนะครับ โอ้โห
โหสุดยอด
วันนี้ คุณครูสุดยอดมากนะครับ
อยากมาแล้วนะครับ สาธิตรามนะปีนี้กีฬาน่ากลัวมากนะเขาบอกว่าปีนี้มีกีฬาสาธิตใช่ไหม
ขนาดคุณครูเข้ามาดูนี้ ความ
สาธิตอื่นต้องระวังสาธิตรามไว้ดีๆนะครับ
นะครับ
เราข่มไว้ก่อนเลยนะ
ถือว่าวันนี้เป็นการทดลองเพื่ออาจจะมีพลาดผิดพลาดและมีการแก้ไขได้
โอ้โห โอ้ยตายแล้ว โอ้ย
มาหาเราไหม
เดี๋ยวเราจะดูซิว่ามีร้อยแก้วจะกลับมาหาเราไหมเดี๋ยวเราโทรไปหาดีกว่า ไปแล้วเหรอ
มาแล้วแล้วแก้วมาแล้ว สวัสดีค่ะ
ลงอะไรลงอะไร
ลงทันไหมทันไหม
ปิงปอง
คะ
ทันไหมปิงปอง
ไม่หนูมาถามป้าก่อนเพราะว่าหนูกังวลเรื่องว่าหนูจะ
มาถามป้า ลงไปเถอะ
ไม่หนูต้องหาคนซ้อมให้หนูด้วย
ซ้อมอะไรอะลูกซ้อมปิงปองเหรออ๋อ
น้ำโมแล้วลูกน้ำโมแข่งอะไรไหม ไม่ได้แข่ง อ่ะครับนี่หลบรถหลบรถหลบรถ
อ้าว นโม เมื่อกี้เห็นเชียร์ลีดเดอร์สีฟ้าแล้วนะสีม่วงน่ากลัวมากเลยตอนนี้ต้องทำคะแนนเลยนะ
ใช่
เขาแบบพี่น้อยหนาก็แบบ กรี๊ดเจ็บคอแล้วอ่ะจัดเต็มอ่ะ
จัดเต็มอ่ะจัดเต็มอ่ะ
ยี่สิบพอ
กรี๊ดเจ็บคอป้าดูอ่ะ
สรุปถ้าหนูลงกีฬาปิงปองมาป้าซ้อมหนูนะ
ซ้อมซ้อมซ้อมป้าจะซ้อมให้หนักหน่วงเลย
ไม่เอาร้องไห้
แล้วไม่เอาวิ่งผลัดแล้วเหรอ
<laughs>
วิ่งผลัดน้องสิงคูณร้อยแล้วต้องใส่กางเกงขาสั้นด้วยไม่ชอบ
อ๋อ
ไม่ชอบใส่กางเกงขาสั้น
อ๋อ
ชอบวิ่งแบบไม่ใส่กางเกง
ชอบวิ่งแบบไม่ใส่กางเกง
<laughs>
ชอบวิ่งแบบขายาว
<laughs> คือใส่ขาสั้นไม่ชอบ
วิ่งแบบไม่ใส่กางเกง
ถ้าหนูลงวิ่งผลัดน้ำโมจะลงกับหนูด้วย
ก็ดีไงก็ลงกับน้ำโมสิลูก
ก็หนูไม่อยากใส่กางเกงขาสั้นเท่านี้
มาแล้วเดอะแก๊ง
เฮ้ยป้าจำได้คนนี้โผล่ในรูกล้องอ่ะป้า
แล้วก็แนะนำเพื่อนสิแนะนำเพื่อนสิใครบ้างใครเป็นใครบ้าง
อันนี้เซรามูน
ละมูลไม่ใช่
อันนี้ซาร่า
ชื่อซาร่า
อ่ะ
ซาเล่
ละทีละคนทีละคนอ่ะ
ซาร่ายายไม่บรรเทาปวดอันนี้มโนราคำแหง
อะไร
อันที่จริงชื่อนโมตั้งชื่อให้เพื่อนแต่ละคน
แล้วเธอมีชื่อป่ะ
ไม่มีหนูไม่มีร้อย
แล้ว
ร้อยกอง
กอง
อยู่สีเดียวกันปะ
อ้าวห้องหนึ่งก็สีเดียวกันป่ะ
ทั้งสามคนสีเดียวกัน
แต่ซาร่าลงวอลเล่ไป
ก็นี่ไงวิ่งผลัดไปเลยเนี่ย
ซาร่าไม่สนใจวิ่งผลัด
หรอซาร่าไม่อยากวิ่งผลัด
ป้าจะลงวิ่งทอด อ่ะไม่ขึ้นวะ
อ๋อวิ่งผลัดกับทอด
แล้วก็มีวิ่งนึ่งเอออันนี้คนนี้ใครนะป้าจำได้อยู่ในรูกล้องอ่ะป้า
เปาวุ้นจิ้น
อ๋อ
อ๋อเปาเปาที่เล่นล้อเดียวใช่ไหมลูกใช่
เปา
แต่หนูไม่ว่างไปเลย
ไหม อ๋อ
ไว้ว่างแล้วเราไปเล่นกันเดี๋ยวจะพาเล่น
สรุปหนูจะไปลงปิงปอง
เออไปลงเลยแล้วเปาเปากับนี่ไม่มีใครลงเลยเหรอ
ลงเลยค่ะ
ลงกีฬาอะไรปะคะ
หนูลงกีฬา อุ้ย ไอ เอาสรุปลงกีฬา
บายบายนะแก้ว
ดูกันนะครับร้อยแก้วเรียนมีความสุขขนาดนี้นะครับปีหน้านะครับมาสมัครเลยนะครับสาธิตราม
<laughs>
แล้วก็ ทำกิจกรรมสนุกสนุกแบบนี้กับร้อยแก้วนี่
เออแต่สนุกจริงๆ
เรามาเปิดให้รู้ว่าสาธิตรามมีอะไร ทำไมถึงต้องมาเรียนนี่